Yeah สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมไอวากับไอวา Fingerboyd นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นท่าต่อจากอันเดิมนะครับผมจาก คราวที่แล้วfrontside heel แล้วก็ varial heel ท่านี้จะเป็น heelflip นะครับผม heelflip ถามว่า heelflip นั้นยากไหมสำหรับผมแล้วตอนแรกเลยผมเล่น fingerboard มานานมากนะแต่เตะท่า heel ไม่ได้เลย ต้องมาฝึกอีกเป็นเดือนนะบอกเลยว่าเป็นเดือนสำหรับ heelflip นะ เพราะตอนแรกผมไม่ได้ไปฝึก frontside heel กับ varial heel ก่อน แต่มันเน้นฝึก heelflip แต่สุดท้ายมันก็ได้ varial heel กับ frontside heel ก่อน แล้วถึงจะมาเตะ heelflip ได้นะ แล้วถามว่า ข้อแตกต่างระหว่าง frontside heel varial heel ครับและ heel ธรรมดาต่างกันไหมผมว่า ไม่ต่างกันมากนะ ถ้าเกิดทุกคนเตะ frontside heel ได้แม่น ปกติเราจากคลิปเดิมที่ผมบอกว่าให้วางให้ถูกตำแหน่งใช่ไหมเกร็งนิ้ววางให้ถูกตำแหน่งแล้วก็ทิ่มไปตรงๆ แต่ทีนี้เราต้องมีการทิ่มเฉียงแหละปกติเราทิ่มตรงนี้ใช่ไหมให้เราทิ่มเฉียง45องศา45องศาเป็นไงวะ นี่ ปกติ ดูงี้นะครับปึ๊บปกติเราทิ่มมาทางนิ้วโป้งนะเข้าใจไหมน่าจะเข้าใจนะ อันนี้คือทิ่มมานิ้วโป้งถ้า90องศาคือทิ่มออกไปตรงหน้า45องศาก็ทิ่มไปทางนิ้วชี้ ไปทางนี้ นี่แยงแยงตรงนี้หน่อย ก็ถ้าวางตรงนี้ก็คือทิ่มแยงแยง ทิ่มแยงแยง ก็ วางพยายามวางนิ้วให้ยกข้อมือให้สูงสูงเข้าไว้ครับยิ่งสูงเหมือนว่ามันจะยิ่งจะง่ายกว่าแบนนะผมลองวางแบนแล้วก็เตะ ไอ้เหี้ยได้หรือว่าเอา <laughs> เอาใช่แล้วถ้าใหม่ๆมันจะไม่ได้นะ เอ้าทำไมมันได้อ่ะ แต่สำหรับผมสำหรับมือใหม่แล้วกันถ้าวางอย่างเงี้ยจิกจิกเขาเรียกว่าจิกจิกหรือยกข้อมืออย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่าให้มันลักษณะเทไปข้างหน้าอย่างนี้แล้วก็เตะทิ่มไป ผมทิ่มไปข้างหน้าก็จริงนะ แต่แผ่นมันจะแค่กระเถิบไปข้างหน้านิดเดียวแต่ถ้าเราทิ่มไปตรงๆปุ๊บแผ่นมันจะหมุน หมุนเข้ามา frontside นั่นแหละครับวางทำเหมือนเดิมเลยเพิ่มอีกหนึ่งอย่างคือระหว่างที่เราทิ่มไปข้างหน้าจะใช้การงอนิ้วแบบ ทุกคนน่าจะเคยบิดมอไซค์นะปกติบิดมอไซค์อย่างนี้อ่ะ ตอนเราปล่อยคันเร่งมันจะบิดม้วนกลับอย่างนี้อันนี้เหมือนกันตอนแรกเราวางอย่างนี้ใช่ไหม เหมือนเราขี่มอไซค์อยู่พอเตะ ollie ขึ้นมาปุ๊บให้เราเหมือนบิดคันเร่งย้อนกลับปึ๊บให้มันให้เหมือนเราอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยแง่แง่แง่เงี้ย ollie ขึ้นไปปุ๊บแง่ ปึ๊บแผ่นมันก็จะหมุน heel นะเพราะโดยการเตะไปตรงๆอ่ะ แผ่นมันจะหมุนช้ากว่าการทิ่มผลักมันเหมือนผลักแผ่นให้ออกไปก็คือเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าผลักแผ่นให้ออกไปปึ๊บแล้วก็ลงตอนลงก็จะลงมายืนประมาณนี้เหมือนเดิม มาดูครับ นี่ ไง สำหรับ heelflip ไม่ยากครับอย่าลืมบิด เหมือนไอ้นี่ก็ได้ บิดอะไรวะ บิดประตูอ่ะใช่ไหมผมจะว่ามันเหมือนอะไรดีวะ บิดอย่างเงี้ยมันคือการทิ่มลงอ่ะ พิมพ์คีย์บอร์ดอะคีย์บอร์ดใช้อย่างงี้ป่ะ มันเหมือนทำอะไรสักอย่างอะ กดอะปึ๊บกด ใช่ไหมครับ กดมาอย่างเงี้ยระหว่างเตะ ollie ปึ๊บแล้วกดนะลองดูนะอ่ะเดี๋ยวให้พยายามเห็นแผ่น ไถมาปึ๊บเตะ back ปึ๊บกดหมุนแผ่นหมุนแล้วก็ตกแล้วก็ลงอ่ะ อย่าลืมยกข้อมือ ตอนแรกๆมันจะรู้สึกว่ายากเพราะปกติเราวางนิ้วแล้วก็ ollie ใช่ไหมแต่พยายามยกข้อมือแล้วก็ ollie อ่ะนี่แค่เรายกข้อมือมาแล้วเรา ollie ปกติครับแผ่นมันก็แทบจะไปทางด้าน heel แล้วนะถ้าเราวางนิ้วไว้กลางแผ่นตรงช่วงน็อตนะ เนี่ย นี่ผมเตะประมาณ ollie ธรรมดาไหมแผ่นมันมาครึ่งรอบแล้ว ลองทำกันดูให้มันมาครึ่งรอบนี้ก่อนก็ได้ นี่ครับ แรกๆก็ฝึกเหมือน ollie แต่วางนิ้วให้ถูกตำแหน่งแล้วก็ดันไปให้ถูกแล้วก็อย่าลืมบิดมอไซค์อ่ะ นี่เห็นไหม ผมเตะแล้วก็ค้างไว้รอแบบดูแผ่นมันหมุนได้เลย นี่ แค่นี้ครับง่ายๆครับ เตะแล้วทีนี้เราก็ เตะอ่ะง่ายๆครับประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมครับถ้า heelflip เตะตรงหัวไหล่นะครับ มันจะง่ายสุด แบบเราลองให้ไม่เชื่อให้ไปลองดูเตะตรงกลางระหว่างตัวก็ นี่ก็จะยากหน่อยนะ มันเตะได้ไหมมันได้นะครับไม่มีปัญหานี่ เตะได้แต่มันจะยากเอาลองไปไกลไกลๆห่างตัว นี่ มันก็เตะได้นี่หว่าเอา มันก็เตะได้แต่ว่ามันยากกว่าอ้าวแล้วบอกว่ายากนะ แต่ที่เหมาะที่สุดนะสำหรับผมว่าอยู่ที่ช่วงหัวไหล่ เอา นี่ครับ heelflip แล้วก็ fakie heel ทำยังไงเหมือนกันเหมือนเดิมเลย แค่ถอยมา fakie ปุ๊บปอไอ ollie ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็บิด ลูกบิด วางให้ถูกตำแหน่งบิดในจังหวะบิดผมจะผลักออกไปแบบเฉียงๆนี้เหมือนกันนิดนึงมันไม่ได้บิดตรงๆเลยลองบิดตรงๆบิดตรงๆจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ มันก็มาอยู่นะแต่ ผมว่ามันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ มันช้ากว่าตอนที่เราแบบช่วยใช้มือดันช่วยอ่ะ นี่เห็นไหม ดัน fakie นะ นี่ครับ ก็ นี่ครับทำเหมือนเดิมมาถึงหัวไหล่ปุ๊บ ไถไปถึงหัวไหล่เกร็งนิ้วทิ่มไป fakie heel ก็เหมือนกันนะ แล้วส่วนที่ใครแบบลองทำแบบผมแล้วแม่งยังไม่ได้นะ ผมแนะนำให้ใช้การ เขาเรียกว่าอะไรอะ ผลักมือช่วย เราเกร็งนิ้วอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมปกติ ถ้าเป็นด้านอะไรนะ frontside heel หรือ varial heel เราจะเกร็งนิ้วแล้วก็ทิ่มตรงๆอย่างนี้ใช่ไหมส่วนอันนี้เราเกร็งนิ้วใช่ไหมปึ๊บแล้วเราก็ผลักมือไปด้วย ในระหว่างบิดบิดบิดแล้วก็ผลัก คือไปทั้งแขนนะครับ ไม่ได้เล่นทั้งนิ้วแล้วก็หมุน ไม่ได้แป๊บแล้วก็หมุนแค่นี้นะปกติเนี่ยมันไม่ได้หมุนแค่นี้ ให้ใช้มือผลักออกไปด้วย จะสังเกตได้ว่านี่มันจะไปทั้งข้อมือแล้วก็ทั้งแขนไปอย่างนี้เลยไป เห็นไหมปึ๊บ เห็นไหมครับปึ๊บปึ๊บไปเลย ไปทั้งแขนอะแรกๆผูมันจะแบบ เหมือนเราต่อยลมอะ ไปไปอย่างนี้เลย มันจะแบบปวดเมื่อยล้าช่วงนี้มาก แบบเตะยังไงมันก็ไม่ไป ป๊อปมาแล้วปาดไปเลย จบๆนี่ครับแค่นี้พอ ก็มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมไปฝึกทั้งด้านธรรมดาแล้วก็ด้าน fakie นะครับผม สำหรับ heelflip ผมว่า ไม่ยากเท่าไหร่นะ ถ้าเราเล่น basic ทุกอย่างมาได้หมดแล้วนะ แล้วก็ท่า heelflip เป็นจริงๆจริงๆแล้ว ผมว่าท่า heelflip เป็นท่าพื้นฐานเหมือนกันนะครับ ที่จะไปต่อยอดท่าอื่นได้นะครับ ก็ เล่นไว้ให้แน่นนะไว้แบบต่อยอดขึ้นอุปกรณ์อะไรอย่างนี้ง่าย ๆ นะครับผม แล้วเดี๋ยวไปดูภาพ slow จับจาบกันท้ายคลิปนะครับ บาย
ขอบใจนะ